Dell XPS15 ตัวใหม่ของปี 2020 เนี่ย ผมเปิดกล่องมาแว็บแรกว้าวเลยนะครับ ลองใช้งานไปสักพัก สามารถสรุปได้เลยว่าตัวนี้เป็น Notebook ฝั่ง Windows ที่ผมชอบที่สุดของปีนี้ละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
คือจริงๆแล้วเนี่ย XPS มันก็เป็น flagship line ของฝั่ง Dell เขาอยู่แล้วนะครับ พูดง่ายๆ มันเป็น Notebook ระดับเรือธงฟีเจอร์อะไรต่างๆ ที่มันดีที่สุดของ Dell เนี่ยเขาก็จะใส่มาให้ Notebook ตัวนี้นะครับ ด้วยราคาประมาณ เฉียด 80,000 บาทนะครับ ถ้าจะใส่อะไรที่มันไม่ดีมาก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหม XPS line นี้หลายๆ คนถ้าเป็นระดับ enthusiast หรือว่าคนบ้าคอมบ้าแบบ Windows เน้นความหรูหราอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า Dell XPS เคยผ่านตาคุณมาอย่างแน่นอนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นทำตลาดในประเทศไทยนะแต่ตอนนี้เขาเข้ามาเป็นตัวเลือกให้คนที่ชอบอะไรที่มันเป็น High End High End ได้ดูอีกอย่างละต้องบอก segment กันก่อนนะครับไอตัว XPS ที่ได้มาเนี่ยเป็น XPS15 นะครับ ไม่ใช่กลุ่ม Notebook Thin and Light ทีเดียว แต่ผมว่ามันเป็นกึ่งๆนะ เพราะว่าอย่างแรกนะครับ ผมเห็นว่าเอ้ยขนาดตัวเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 2 กิโลกรัมเกือบจะเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นความเป็นแบบเบาๆพกพาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณมาสังเกตดีคุณจะเห็นว่ามันเน้นการตกแต่งด้วยความเป็นโลหะรอบๆตัวทำให้ตัวเครื่องมันดูหรูหราขึ้น มากกว่าจะเน้นความเบา แต่ถ้าถามว่ามันบางไหมมันก็ยังบางอยู่นะครับ เพราะว่าความหนานี่มันอยู่แค่ประมาณ 18 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณด้านข้างเครื่องเนี่ยมันเป็น machine CNC มาเลยนะครับ ถ้าคุณดูงานแล้วเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ พูดง่ายๆว่าก็สมราคาเครื่องมันอะแต่ว่าด้านหลังตรงนี้ผมมองว่ามันยังคงเหมือนกับ Notebook Dell ทั่วไปเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น XPS ตัวนี้มันยังไงมันก็ควรจะออกแบบให้มันแตกต่างกว่า Dell ตัวอื่นๆ ถ้าคุณวางอย่างเงี้ยในร้านกาแฟทั่วๆไป เทียบกับพวก Dell ที่มันไม่ใช่ตระกูล High End อย่างเงี้ยคุณก็ดูไม่ออกนะครับว่ามันคือ XPS มาเริ่มที่ feeling การใช้งานเลยนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานิ้วเดียวทำได้ไหมชึบตรงนี้มันจะลื่นๆหน่อยนะ เพราะว่าวัสดุเป็นอลูมิเนียม แต่ว่าพอถ้าคุณเกี่ยวจับได้แล้วเนี่ย มันก็สามารถเปิดได้แบบสบายๆเลยตรงนี้นะครับ เป็นน้ำหนักฝาพับที่จูนมาดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาแล้วนะครับ เพราะว่าคือมันแข็งพอที่คุณสามารถใช้งานในรถได้โดยที่มันไม่โยกไม่ยวบอะแต่ว่ามันก็ นิ่งพอที่จะทำให้คุณสามารถง้างเปิดมือเดียวได้แบบโดยที่ตัวเครื่องและฝาไม่มีสะดุดเลย แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ฝาหน้ามันไม่มีจุดไหนให้คุณเกี่ยวทำให้เวลาคุณเปิดเนี่ยมันจะแบบลื่นลื่นหลุดมือง่ายๆ พอสมควร พลิกมาดูด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าจอตัวนี้อลังการมากนะครับ เป็นจอ 15 นิ้ว แต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะเต็มทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในขณะที่ Notebook Windows ส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ย มันจะเป็นเห็นว่ามีคางอยู่ตรงนี้ทำให้กรอบมันดูไม่สมดุลกัน แต่ตัวนี้มันเป๊ะทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะว่าสเกลเป็น 16:10 นั่นเอง 16:10 หมายความว่ายังไง มันจะสูงกว่าจอ 16:9 ของ Notebook ทั่วๆไปอยู่เล็กน้อยนะครับทำให้เวลาการทำงานเอกสารเนี่ยมันจะดูดีกว่านะครับ เพราะว่าพื้นที่การมองมันมากกว่า แต่ถ้าคุณเอาไปดูหนัง มันก็จะมีกรอบดำบนล่างมากกว่าปกติ เช่นเดียวกัน ถ้าไปดูหนังแบบ21:9เนี่ยรู้เรื่องเลยว่ามันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องสีความเที่ยงตรงอะไรต่างๆ ตัวนี้ทำได้ดีเลยนะครับ 100% Adobe RGB นะครับ แล้วก็ 94% DCI P3 Contrast Ratio ที่ 1,600 ต่อ 1 นะครับ ความสว่างไม่เป็น 2 รองใครนะครับ 500 nit นะครับ ใช้งานกลางแดดได้สบายๆเลยนะครับ ระดับ Notebook High End ควรจะให้มาแบบนี้ แค่นั้นไม่พอ ถ้าคุณมาซูมดูพวกฟอนต์อะไรต่างๆใกล้ๆเนี่ย จะเห็นว่ามันเนียนมาก หรือแม้กระทั่งซูมเอาไกลๆ ยังคงสามารถเห็นฟอนต์ขนาดเล็กได้โดยที่ภาพไม่แตก นั่นเป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นจอ 4K นะครับ 4K ในที่นี้มันไม่ใช่ 3840คูณ2160 ปกติ เพราะว่า 16:10 แบบนี้จะทำให้ resolution ไปอยู่ที่ 3840คูณ2400 กล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับจะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆนะฮะมันเป็น layer เป็นชั้นเดียวกับตัวจอที่เป็น texture แบบเงาทั้งหมดนะครับ และอย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมว่ามันไม่ได้มีที่เกี่ยวอะไรเงี้ยทำให้เวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ยแทบจะทุกครั้งเลยว่าคุณต้องเอามือไปบังไอ้โดนกล้องเว็บแคมและมันจะเกิดลายนิ้วมือขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนคุณภาพเว็บแคมเป็นยังไง ผมว่ายังไม่สมราคากับระดับ XPS นะ ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานแบบพวกเน้นเรื่องการตกแต่งรูปภาพ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถเข้ามา calibrate สีได้ตรงนี้เลย เขามีเมนูปรับระดับแบบ Advanced นะครับ อย่างที่เห็นว่ามีโปรไฟล์หลายอย่างมากนะครับ DCI P3 Photo Mode หรือว่าถ้าคุณต้องการจะตัดต่อวิดีโอที่มันเป็น REC 601 หรือว่า REC 709 ก็มีโปรไฟล์ให้มาอีกด้วยซ้ำนะครับ หรือแค่นั้นไม่พอถ้าไม่ได้เน้นการตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอ คุณก็สามารถเปิดพวก Low Blue Light อะไรต่างๆ ให้จอมันอมเหลืองมากขึ้น เวลาทำงานสบายตามากขึ้นนั่นเอง คือสรุปเรื่องจอของ XPS 15 ตัวนี้นะครับ มันเป็น 1 ใน 3 Notebook ที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่าจอดีที่สุดเลย ส่วนแผงด้านหน้าของคีย์บอร์ดตรงนี้เอกลักษณ์ของตระกูล XPS ที่เป็นมาหลาย gen แล้วก็คือเขาจะเป็นดีไซน์เหมือนคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองนะครับ texture ตรงนี้มันไม่ใช่แบบโลหะนะ แต่ก็ถ้าคุณเคยสัมผัสคาร์บอนไฟเบอร์มันก็คือไอ้แบบนี้แหละครับ คุณชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างแรกมันใช้แล้วรู้สึกว่ามัน หนืดๆมือระดับหนึ่งแต่ว่าพอใช้สักพักผมว่ามันจะไม่ได้เหนียวเหมือนยางอ่ะมันเป็น texture พิเศษที่ XPS เขาทำขึ้นมาเลยนะครับดูดีดูหรูหรารอยนิ้วมือเป็นง่ายไหมมันก็เป็นนะครับแต่ว่ามันเป็นแล้วมันมองไม่เห็นชัดเหมือนบนโลหะนั่นเองตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็น layout ที่ผมชอบนะเหมือนมันเอาใจคนไทยยังไงก็ไม่รู้ถึงแม้จริงๆผมว่าตอนออกแบบเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเอาใจคนไทยหรอกแต่ว่าพอมาใช้จริงแล้วมันตอบโจทย์ว่ะอย่างเช่นในตัวนี้เลยนะครับปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มเปลี่ยนภาษาที่มักจะใช้บ่อย โน้ตบุ๊กปกติเนี่ยขนาดมันจะเล็กกว่าชาวบ้านเขาแบบเล็กกว่าปุ่มอื่นๆเนี่ยตัวนี้ขนาดมันดันใหญ่กว่านะครับทำให้เวลาคุณกดเปลี่ยนภาษาเนี่ยมันเปลี่ยนได้ง่ายแล้วโอกาสผิดน้อยนะครับปุ่ม Escape แล้วก็ Function Key อาจจะเล็กสักหน่อยแต่อันนี้ถ้าใช้สักพักก็คงชินนะครับส่วนอื่นนะฮะอย่างที่เห็นว่าปุ่มและฟอนต์เนี่ยมันมีแบบการออกแบบที่ลงตัวมากเพราะว่าฟอนต์มันคมไฟ LED สีขาวสามารถลอดออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ control มีขนาดใหญ่ปกติ Space Bar ขนาดมาตรฐานแล้วก็ลูกศรอันนี้มีข้อติเล็กน้อยก็คือซ้ายขวามันใหญ่ส่วนขึ้นลงมันเป็น half size นะครับขยับมาด้านบนนะฮะจะเห็นว่าบริเวณเหนือ backspace เนี่ยมันจะมีปุ่ม power อยู่ซึ่งอันนี้มัน combo เป็น fingerprint scan ด้วยนะครับบางคนจะกลัวว่าเรากดพลาดไปโดนหรือเปล่าเวลาจะกด backspace เนี่ยไปโดนปิดเครื่องหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าน้ำหนักการกดเนี่ยมันเป็นคนละแบบเลยอันนี้จะแข็งกว่ามากกดมั่วๆยังไงมันก็ไม่มีทางลงแน่นอนและก็ด้านข้างของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีลำโพงอยู่ 2 ฝั่งเลยนะครับซึ่งลำโพงมันไม่มีแค่ตรงนี้นะมันจะมีดอกบนตรงนี้แล้วก็มีวูฟเฟอร์อยู่ด้านข้างตรงนี้อีกเช่นเดียวกันถ้าสังเกตดีๆนะครับเสียงเป็นยังไงตัวนี้ดีนะครับดีเลยนะฮะเวลาฟังนี่รู้สึกตึบตับรายละเอียดมาครบเสียงกลางเด่นเสียงแหลมมีนะครับแต่ว่าความดังเนี่ยโอเคอาจจะยังไม่ดังถึงขั้นแบบเต็มห้องอย่างนี้แต่โดยรวมแล้วถ้าคุณฟังอยู่ในห้องเล็กๆไม่ได้ห้องใหญ่มากผมว่ามันเป็นลำโพงโน้ตบุ๊กที่ดีมากตัวหนึ่งเลยตำแหน่งการวางมันก็เหมาะสมนะครับมันอยู่ข้างๆคีย์บอร์ดตรงนี้ทำให้มันเอฟเฟกต์เสียงมันลอยขึ้นมาเข้าหูเต็มๆผมไม่เข้าใจว่าโน้ตบุ๊กตัวอื่นๆทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนี้เพราะว่าแบบนี้มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วอะส่วน trackpad นะครับอย่างที่เห็นเลยว่าขนาดใหญ่โตมโหฬารนะครับให้ feeling คล้ายๆของ MacBook Pro 16 นิ้วอะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับการใช้งานเป็นยังไงนะครับมือมีเหงื่อมือแห้งอะไรก็ได้หมดเพราะว่าผมว่าเขาแบบปรับแต่ง texture การผิวสัมผัสมาได้ดีมากนะครับน้ำหนักการกดก็ดีเช่นเดียวกันนะครับสามารถกดได้ถึงตรงบริเวณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวกดเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้2นิ้วกดแบบนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะผมยังยอมรับว่า feeling การกดนี้ยังคงสู้ MacBook ที่เป็น Force Touch ไม่ได้นะครับแต่สำหรับฝั่ง Windows ผมบอกให้เลยว่าตัวนี้ดีที่สุดละดูข้างๆเครื่องอีกสักหน่อยนะครับ อันนี้ดู I/O แต่ขอพูดอีกทีได้ไหมว่าวัสดุข้างๆมันดูดีมากอ่ะไอ้ Machine CNC อลูมิเนียมมันหรูหราจริงนะครับ แต่ว่า <laughs> เป็นขี้เกลือขี้มือขึ้นง่ายมากเหมือนกันนะ ต้องคอยหมั่นทำความสะอาดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับไม่มีอะไรมาก USB Type C 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็มี USB Type C 1 พอร์ต แล้วก็เป็นช่อง SD card แล้วก็ช่อง 3.5 แต่ละช่องนี้ไม่มี label อะไรบอกมาสักอย่างเลย ถ้าคุณดูเมื่อกี้ดีๆนะครับ คุณจะเห็นว่าไม่มี USB Type A เลยและไม่มี HDMI นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกช่องเนี่ยมันเป็น Thunderbolt นะครับ Thunderbolt ในที่นี้ผมบอกเลยว่าเป็นที่สุดของ Notebook แล้ว เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นพอร์ตแบบ ตอบโจทย์อะคุณจะเอามาชาร์จไฟก็ได้ ซึ่งตัวนี้จะเสียบช่องไหนก็เสียบไปเลยนะครับ มันชาร์จได้ที่ 130 วัตต์นะครับ และก็การถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยมันเร็วพอที่คุณจะไปใช้พวก storage ความเร็วสูงในห้องตัดต่อ หรือว่าจะเอา external graphic card เข้ามา คุณก็เสียบไปเถอะ อยากเสียบช่องไหนเสียบได้เลยเหมือนกันนะครับ อนาคตยาวไกลแน่นอน แต่สำหรับคนที่คิดว่าอ้าวไม่มี Type A แล้วจะใช้ยังไง จะต่อเมาส์ยังไงนะครับ ตัวนี้โอเคถึงแม้ trackpad จะดีนะครับ แต่เขาก็ถ้าคุณอยากต่อเมาส์เนี่ยนี่ในกล่องมี dongle ให้มานะครับ ซึ่ง dongle เนี่ยก็เป็นตัวแปลงแบบ Type C to USB Type A แล้วก็ HDMI นะครับ Apple ทำไมเขาไม่แถม dongle แบบนี้มั่งอะ ส่วนสเปคตัวนี้นะครับ มันจะแตกต่างกับ Notebook Thin and Light เพราะว่าจริงๆ มันก็ไม่ใช่ Thin and Light แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ Gaming Notebook นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่กึ่งกลางแล้วกัน CPU ยังคงเป็นคล้ายๆ Gaming Notebook เพราะว่ามันคือ i7 10750H นะครับ 6 core 12 thread นะครับ ค่าสัญญาณนาฬิกาสูงสุดที่ 5,000 เมกะเฮิรตซ์หรือว่า 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วแต่อุณหภูมิแล้วก็การใช้งานของคุณ แต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ เสียบสายชาร์จไว้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เน้นอะไรมากก็ไม่ต้องเสียบสายชาร์จก็ได้ แบตก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งนะครับตัวนี้ Memory หรือว่า RAM เนี่ยเป็น 16 GB แบบ Dual Channel นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถอัปเกรดได้ตัวนี้มันจะใส่มาเป็น DDR4 ของทาง Samsung Bus 3200 นั่นเอง Graphic Card นะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ gaming แล้วกันนะครับ เป็น GTX 1650 Ti Memory Size ขนาด4 GB ผมมองว่าสเปคประมาณนี้เอาจริงๆ มันก็ยังคงไม่ถึงแบบระดับโน้ตบุ๊ก gaming นะ เพราะว่ายังไงอ่ะคือโน้ตบุ๊ก gaming มันก็ควรจะสเปคแรงกว่านี้หน่อย ตัวนี้เอาไปเล่นเกมได้ไหมถามว่ามันเล่นได้นะครับ แต่ด้วยความที่ body เขาเนี่ยมันไม่ใช่ body ที่หนานะครับทำให้การระบายความร้อนมันอาจจะไม่ได้จัดเต็มอะไรมาก คงไม่ได้หวังใส่การ์ดจอ RTX หรือว่า Quadro อะไรมาอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเป็นโน้ตบุ๊ก thin and light ที่มันแรงขึ้นมามากกว่าปกติ อย่างนั้นก็ว่าไปนะครับ การใช้งานเป็นยังไงตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับการทำพวกการตัดต่อวิดีโอนะครับ หรือว่าการทำ 3D Modeling และการตัดต่อรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าตัวนี้มันไหวสบายๆนะครับ ดีกว่า Notebook Thin and Light อย่างแน่นอน สเปคมันเอาอยู่และหน้าจอมันดีมาก ส่วน storage ตัวนี้นะครับ ก็ให้มา format แล้วเหลือ 459 460 กิกนะ ผมว่ามันยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ เอาจริงๆก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไป เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เน้นการลงเกมอะไรอย่างเงี้ย ฟุตหนังก็จะใส่อะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ speed เนี่ยน่าประทับใจ เพราะว่าค่า read ประมาณเกือบๆ 3,000 แล้วก็ค่า write ประมาณเกือบๆ 1,600 ส่วนชิป network ภายในตัวนี้ทำให้ผมแปลกใจเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิประดับเดียวพวกโน้ตบุ๊ก gaming เลยนะครับ เป็น Killer Wi-Fi 6 AX1650 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง latency อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าพวกโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ตัวนี้เทียบเท่าได้ระดับโน้ตบุ๊ก gaming และไม่ใช่แค่พวก Notebook gaming ทั่วไปนะ เพราะว่าชิปนี้จะมาแค่กับพวก gaming high-end สุดๆ เท่านั้น ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว XPS 15 ปี 2020 ซึ่งเป็น Notebook High End ที่ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าดีจริงนะครับ ตั้งแต่ feeling การใช้งานวัสดุการออกแบบแล้วก็ตัวจอเทพอะไรต่างๆนะครับ กับราคาค่าตัวอย่างที่บอกไปนะครับเฉียด80,000 บาท มันก็ควรจะให้มาระดับนี้แหละ ถ้าคุณถามหาเรื่องความลงตัวนะครับ Notebook ตัวนี้มันตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ ในขณะที่คุณอาจจะต้องคิดนิดหน่อยนะว่าคุณต้องการจอ 15 นิ้วกับน้ำหนักตัวประมาณ 2 กิโลหรือเปล่า ถ้าอยากให้มันเบากว่านี้ คุณก็อาจจะไปดู XPS 13 นะครับ แต่ว่าถ้าอยากใช้งานแบบให้มันเต็มตาเนี่ย XPS 15 จะตอบโจทย์คุณได้ ทุกอย่างดีหมดจริงๆนะครับ จะมีติเล็กน้อยเลยก็คือโอเคลำโพงเสียงดี แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ storage ราคาประมาณนี้ผมว่าอยากได้มาสัก1เทราไบต์นะ